สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เมนูของครัวพิศพิไลวันนี้นะคะ แนะนำเป็นน้ำใบบัวบกค่ะ แก้ช้ำในนะคะ แล้วก็ช่วยให้หน้าเด็กด้วยนะคะ วิธีทำน้ำใบบัวบกก็ไม่ยากค่ะ ก็คือแน่ๆค่ะจะเป็นใบบัวบกค่ะใบสดๆแบบนี้ค่ะนี่อันนี้เราล้างแล้วก็ทำความสะอาดแล้วเนาะนี่ค่ะ ใบก็จะสีเขียวสดแบบนี้เลย สังเกตได้ล้างประมาณ สองสาม รอบนะคะ เอาให้สะอาดเลยนะคะ แบบนี้มีน้ำเชื่อมค่ะ น้ำเชื่อมก็ความหวานได้ตามชอบเลยนะคะ เกลือป่นเล็กน้อยค่ะ แล้วก็น้ำสะอาดค่ะ หรือว่าน้ำต้มสุกนะคะ หนึ่งโหลแบบนี้ แล้วแต่จะทำเยอะทำน้อยเลยค่ะ แต่ว่าวันนี้พิเศษคือเราจะเพิ่มรสชาติให้กับน้ำใบบัวบกนะคะ ด้วยการใส่น้ำมะขามเปียก เพื่อให้มันรสชาติออกเปรี้ยวๆหวานๆนิดนึงนะคะ เพราะว่ากลิ่นใบกลิ่นของใบบัวบกเนี่ยเขาจะมีรสชาติเฉพาะตัวเนาะ แล้วก็มีกลิ่นที่แบบเขาเรียกว่าอะไรเหมือนเหมือนผักอะเหม็นเขียวอะเราก็ต้องแบบมันก็กินยากนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ เวลาเราไปซื้อทานเนี่ยมันก็จะมันทานแล้วมันไม่ค่อยอร่อยเราก็จะทำให้มันอร่อยขึ้น ที่ใครๆก็สามารถทานได้ผู้ใหญ่ทานได้เด็กทานได้ค่ะ โดยที่ไม่มีกลิ่น โดยที่จะลดความเหม็นเขียวของใบบัวบกเนี่ยด้วยมะขามเปียกค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะคะ เราจะเริ่มจากปั่นใบบัวบกนะคะแล้วค่อยมา อันนี้ไม่ได้หั่นนะคะ ถ้าเพื่อนๆสะดวกก็สามารถหั่นได้ค่ะ แต่ว่าเครื่องอันนี้มันโถใหญ่อยู่ค่ะ ก็เลยใส่แบบนี้ได้เลย มันปั่นได้อยู่แล้ว ยัดลงไปเลยค่ะ นี่ ใบบัวบกก็ไม่แพงนะคะ หาได้ไม่ยาก อย่างอันนี้ซื้อมาจากตลาดสิบบาทเองค่ะ สามกรัมสิบบาทก็ได้ค่อนข้างเยอะค่ะ แล้วก็ใส่น้ำ น้ำต้มสุกลงไปค่ะ โอเค ประมาณนี้ แล้วก็ปั่นได้เลย ถ้าไม่มีเครื่องปั่นสามารถ เขาเรียกว่าอะไรนะคะ คั้นเอาก็ได้นะคะ สับๆหยาบๆแล้วก็ตำคั้นเอาก็ได้ค่ะ แต่เดี๋ยวนี้เนาะก็สะดวกนิดนึง แป๊บเดียวค่ะ เห็นไหมคะ เขียวอือเลยค่ะ <laughs> เขียวอือ เห็นไหมคะว่าใบบัวบกมันจะละเอียดแล้วก็มีเนี่ยขนาดแค่ปั่นเฉยๆก็จะมีกลิ่นของน้ำออกมาเยอะเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราปั่นอีกสักรอบนะคะ ให้มันละเอียดมากขึ้น โอเค จากนั้นเราจะเอานะใบบัวบกเนี่ยมากรองนะคะ ก็หากระชอนมากรองก่อน เราจะกรองหลายรอบหน่อยนะคะ เพื่อให้มันเนียนค่ะ อันนี้เรากรองตะแกรงก่อนรอบแรก อืม มีกลิ่น กลิ่นมันจะ อ่า เหมือนมีรสเผ็ดๆนิดนึงค่ะ แล้วก็เอาน้ำตรงกรอกไอ้ โถเขาเรียกว่าอะไรนะ โถปั่นเราค่ะ อ่า เราอยากได้ความเข้มข้นแค่ไหนก็อยู่ที่เราได้เลยนะคะ ถ้าชอบเข้มข้นมากก็ไม่ต้องใส่น้ำเยอะก็ได้นะคะ ถ้าไม่ชอบ อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะคะ เอาแค่กลางๆก็ได้ค่ะนะคะ นี่ก็เขียวมากเหมือนกันค่ะ ของเราจะเอาประมาณสัก สองลิตรนะคะ เดี๋ยวจะขอน้ำต้มสุกอีกหน่อยหนึ่งค่ะ เนี่ยดูดูว่าให้มันหยดลงไปให้มันดีค่ะนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำมะขามตอนนี้เลยนะคะ น้ำมะขามแล้วก็แช่ด้วย น้ำต้มสุกแล้วนะคะ ส่วนมากน้ำ น้ำแบบน้ำใบบัวบกเขาจะไม่เอาไปต้มนะคะ แต่จริงๆต้มได้ไหมก็ต้มได้เหมือนกันค่ะ มันทำให้เก็บรักษาได้นานขึ้นเนาะ แต่ถ้ากินสดเนี่ยมันจะได้ประโยชน์มากกว่า ก็คือใช้น้ำต้มสุกที่เย็นแล้วค่ะ เอามาคั้นมาต้มอะไรเงี้ยค่ะ มากรองให้เรียบร้อยแล้วก็ค่อยปรุงทีหลัง แล้วก็ทานเลยค่ะ จะได้ประโยชน์สูงสุดกว่าที่ต้มนะคะ แต่ถ้าไม่ซีเรียสค่ะ อยากเก็บไว้หลายๆวันก็เอาไปต้มก่อนได้ค่ะ ใส่น้ำมะขามค่ะ ให้เปรี้ยวได้ตามชอบเลยนะคะ เดี๋ยวเรานิดนึงค่ะ เราจะชอบเปรี้ยวนิดนึงนะคะ ก็ขอเยอะนิดนึง เอาแบบให้มันแบบรสเปรี้ยวหวานๆได้เลยค่ะปึ๊บ แล้วก็คนๆค่ะ เห็นไหมคะว่ามันเขียวมากเลยค่ะ จริงๆกรองได้อีกรอบหนึ่งนะคะ ถ้าชอบเข้มข้น ถ้าชอบจางๆกว่านี้หน่อยก็ได้อีกรอบนึงเลยนะคะเนี่ย เยอะยังเขียวอยู่เลยค่ะ ปึ๊บ เดี๋ยวขอดูข้างล่างก่อนนะคะ นี่ค่ะ ให้เพื่อนๆดูน้ำข้างล่าง นี่จะเป็นน้ำใบบัวบกที่เราคั้นเมื่อกี้นะคะ ก็ยังจะมี อ่า เราไม่ได้ค่ะ อ่า เดี๋ยวเราจะใช้ผ้าขาวบางกรองอีกรอบนึงนะคะ เพื่อให้มันเนียนมากขึ้นค่ะ จริงๆกินประมาณนี้ก็ได้ประโยชน์ดีเหมือนกันนะคะ มันมี อ่า กาก เขาเรียกว่านะคะ เหมือนกากใยอาหารด้วยเนาะ แต่ว่าเพื่อความอร่อยค่ะ ขอละเอียดแล้วก็เนียนเลยแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเรามากรองด้วยผ้าขาวบางกันค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะคะ ก็กรองนิดนึง เห็นไหมคะว่าจะมีตะกอนของใบบัวบกอยู่ ตะแกรงเราไม่ได้ละเอียดมากค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีตะ อ่า ตะแกรงที่ละเอียดก็ทีเดียวเลยก็ได้นะคะ น้ำเชื่อมแล้วก็ใส่ตอนนี้ได้เลยค่ะ จะได้ปรุงให้เสร็จเรียบร้อย ความหวานก็ตามชอบได้เลยนะคะ ใส่ไปชิมไปนะคะ เดี๋ยวขอชิมรสชาติก่อนนะคะ ขอหวานอีกนิดนึงปึ๊บ เพราะว่าเราจะทานกับน้ำแข็งเนาะ หมดเลยแล้วกันค่ะนิดเดียว ตามชอบนะคะ แล้วแต่คนชอบหวานมากหวานน้อยเนาะ โอเค จากนั้นเราจะมากรองค่ะ เอาผ้าขาวบางนะคะ แล้วก็เทลงไปเลยค่ะ มันหนักไปเนาะ เนื่องจากหม้อมันหนักไปค่ะ เราเอาถ้วยมาตักนี้ก่อน เราค่อยเท แนะนำให้ทานสดๆนะคะ คือทำเสร็จปุ๊บทานเลยค่ะ จะได้ในเรื่องของ อ่า ประโยชน์ที่มากกว่า แล้วก็ค่อยตะล่อมตะล่อมเขาลงไปได้ค่ะ เห็นไหม มันจะมีตะกอนอยู่ค่ะ ค่อยๆเอาลงไปค่ะ ค่อยๆคนอย่างนี้นะคะ อาจจะช้านิดนึงนะคะ เพราะว่าใบบัวบกเขาค่อนข้าง เอ่อ เข้มข้นนิดนึงค่ะ เราทำแบบเข้มข้นนิดนึง เขียวอย่างนี้เลยค่ะ เหมือนคลอโรฟิลอะค่ะ น้ำคลอโรฟิลที่ก็ชอบดื่มกัน ทำไปทานเองก็ได้นะคะ แบบนี้แหละ ค่อยๆค่อยๆทำ สดด้วยได้ประโยชน์เยอะด้วย เราเทต่อกันนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวให้ดูข้างล่าง นี่ มันจะค่อยๆซึมลงไปค่ะ เห็นไหมคะว่า น้ำข้างล่าง นี่ค่ะ มองเห็นอยู่เนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวเสร็จค่อยดูก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ ก็ค่อยๆตะล่อมลงไปเรื่อยๆค่ะ คือเราแค่อยากให้มันเนียนมากขึ้นแค่นั้นเองค่ะ เวลาทานจะได้ไม่เนี่ยค่ะ แต่จริงๆแล้วทานแบบนี้ได้เลยนะคะ มีประโยชน์เยอะค่ะ ค่อยๆลงไป อืม เกือบแล้ว เกือบแล้ว หมดเลย โอเค ก็ค่อยๆให้เขาหยดลงไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเรามาดูอีกทีนึงก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ มันก็จะเริ่มหยด นี่ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเทใส่เหยือกเก็บไว้ แล้วก็เดี๋ยวเสิร์ฟได้เลยค่ะ ให้ดูตะกอนไหม นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ฝั่งนี้ดีกว่า ที่เราบีบค่ะ มันก็จะมีกากๆของใบบัวบกอยู่ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน เขียวมากเลยค่ะ นี่ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาดูตอนเสิร์ฟกันนะคะ เหม็นเขียว เราก็จะได้น้ำใบบัวบกสดๆแบบนี้เลยค่ะ สีเขียว ก่อนเสิร์ฟก็คนๆก่อนนะคะ เพราะว่ามันจะมีตะกอนอยู่เนาะ แล้วก็เทใส่แก้วน้ำแข็งเย็นๆ ทานสดๆแบบนี้ได้เลยค่ะ อืม สวยงามค่ะ ปึ๊บ ปักด้วยใบบัวบกนิดนึง แล้วก็หลอดค่ะ คนๆนิดนึงค่ะ ให้เย็นๆพร้อมเสิร์ฟนี่ค่ะเรียบร้อย น้ำใบบัวบกใส่มะขามเปียกด้วยเพื่อที่จะให้มันมีรสชาติที่แบบไม่เหม็นเขียวของใบบัวบกเนาะซึ่งอาจจะทานได้ง่ายขึ้นค่ะแล้วก็มีประโยชน์ด้วยค่ะอย่างมะขามเนี่ยก็ช่วยในเรื่องของการระบายเนาะส่วนใบใบบัวบกก็ช่วยในเรื่องของการอะไรนะค่ะคลอโรฟิลล์หน้าใส ชะลอริ้วรอยชะลอวัยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ช่วยในเรื่องของการแก้ช้ำในค่ะยังไงก็ฝากติดตามครัวพิศพิไลด้วยนะคะแล้วก็ลองทำน้ำใบบัวบกสูตรนี้ทานดูค่ะฝากติดตามด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ